ลูกลิ้นขาวต้องทำยังไงดีแม่ ลิ้นขาวแบบไหนปกติผิดปกติแบบไหนต้องรีบพาลูกหาหมอคลิปนี้เลยค่ะ
รกแรกเกิดจนถึงประมาณ สี่ถึงหก เดือนนะคะ น้องเด็กอ่ะกินนมแม่เพียงอย่างเดียว หรือว่าน้องเด็กบางคนนะคะ คุณแม่ก็ป้อนเป็นนมผงให้กับลูกกินเนาะ แม่ลูกอ่ะลิ้นขาวจังเลยนะที่ลูกกินนมเนาะ ในส่วนของนมเองค่ะจะอาจจะไปเกาะนะคะ ตรงบริเวณลิ้นของลูก ถ้าในกรณีน้องเด็กนะคะที่กินนมแม่เนาะก็แนะนำว่าให้คุณแม่นะคะ ใช้ผ้านะคะชุบน้ำนะคะ เช็ดทำความสะอาดตรงบริเวณช่องปากนะคะเหงือกกระพุ้งแก้มของลูกนะคะ เช้าเย็น แล้วก็ในกรณีน้องเด็กนะคะ ที่กินนมผง กรณีนมผงเนี่ยเราจะเจอว่าลูกเนี่ยค่ะมีความที่ลิ้นขาวได้ค่อนข้างเยอะถ้าเทียบกับน้องเด็กที่กินนมแม่เนาะเนื่องจากว่านมผงอ่ะเขามีความที่แบบเกาะติดลิ้นลูกได้มากกว่านมแม่นะคะ ชุบน้ำนะคะ หรือว่าเป็นผ้าที่สะอาดเนี่ยค่ะชุบน้ำนะคะ แล้วก็เช็ดนะคะทำความสะอาดตรงบริเวณเหงือกลิ้นกระพุ้งแก้มนะคะให้ทั่วๆนะคะ ทั้งในช่องปากของลูกเลยนะคะ สามารถเช็ดซ้ำได้บ่อยครั้งเลยนะ เช้ากลางวันเย็น โอ้โหแม่ คือเอ่อลิ้นของลูกนี่คือขาวโพลนเลย แล้วก็แบบว่ามีเป็นคราบที่แบบติดแน่นมาก แล้วไม่ได้เจอแค่ในส่วนของลิ้นนะ เจอทั้งแบบตรงบริเวณเหงือกกระพุ้งแก้มอะไรพวกนี้ค่ะ เป็นเชื้อราที่เกิดขึ้นในช่องปากเป็นคราบขาวนะคะ แล้วก็จะเป็นแผ่นเกาะติดนะคะ แล้วก็เช็ดอย่างไรก็มักจะเช็ดไม่ออก
แล้วลูกก็จะเจ็บลิ้นมาก สังเกตพบว่าเวลาดูดนมลูกจะร้องไห้งองแงมาก แบบนี้คุณแม่พาลูกหาหมอนะ
เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ลูกน้อยเกิดเชื้อราในช่องปากนะคะ อย่าลืมนะคะ เช็ดทำความสะอาดช่องปากเหงือกกระพุ้งแก้มให้ลูก